มันเริ่มมันเริ่มน่ากลัว สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ขึ้นสะพานนะ แต่ว่าเราจะมาแก้รูบิกนะครับ
ต้องระวังลิงซนมาก
เดี๋ยวผมขอ
วันนี้คิวจะมาแก้รูบิก แล้วเดินขึ้นบันได
ถ้า
วัดถ้ำเขาฉกรรจ์
เอออย่าถ่ายคนเถอะ ถ้าผมขึ้นมาสุดแล้วแล้วมันยังไม่เป็นส่วนประกอบแบบนี้ผมจะขยับอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลย
แก้รูบิกใช่ไหม
อ่า
แก้รูบิกแล้วก็เดินขึ้นบันไดไปนะ
เป็นไงครับลิง
เนี่ยถ่าย
ลิงเดินได้ ลิง นะเมื่อยละ น่ากลัวเฮ้ย นะเดี๋ยวผมไป
ให้แต่ใช้คิวแก้เอาเริ่มเลยครับ แก้เลย แก้รูบิกเดินขึ้นบันไดนะครับวันนี้ มีเพื่อนอยู่รอบข้างนะครับคือเจ้าลิงนั่นเอง
แต่มันมันเห็นเป็นอาหารครับ
อ่า นะครับ
ตอนนี้ผมถึง ถึงอันนี้แล้ว เสร็จแล้วครับ
แก้รูบิก เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ตอนนี้ใช้คิวทำเสร็จเรียบร้อย
ก็ เยียบเดี๋ยวเราลองขึ้นไปชั้นบนสุดนะครับ
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมีเจ้าถิ่นมามองด้วยครับ
มอง
ตอนนี้คือภารกิจเราแก้รูบิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับแต่ผมเอาซ่อนไว้ก่อนเดี๋ยวมันคิดว่าเป็น
เจ้าลิงจ๋อครับ
โอเคครับ ต่อไปเราลองขึ้นนี้บ้างครับ บันไดฝั่งนี้ครับ
เนี่ยเราขึ้นไปไหว้พระกันนะครับ
เห็นนะครับ ไปพระ ตรงนี้มืดมากเลยครับ ถ้าพรุ่งนี้จะทำคลิปอะไร ฝากกดติดตามกดด้วยนะครับผมครับ